สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญาชุนก็มาพบกันอย่างเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะ ท่านผู้ฟังคะท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าการแก่ชราอย่างสง่างามนะหรือวิธีการก้าวเข้าสู่วัยทองในแบบฉบับของตัวเราเองนะ ชอบคำนี้มากเลยนะคะการแก่ชราอย่างสง่างามนะ ถ้าจะถามท่านผู้ฟังนะคะว่าท่านผู้ฟังมีมุมมองเกี่ยวกับประโยคนี้ยังไงนะการแก่ชราอย่างสง่างามนะในความหมายของท่านผู้ฟังนะท่านผู้ฟังคิดว่ายังไงนะ ไปเชื่อว่าสำหรับผู้สูงอายุบางท่านนะ ถ้าพูดถึงการแก่ชราอย่างสง่างามนะเขาอาจจะมองถึงว่าการที่เราสามารถที่จะยอมรับจำนวนตัวเลขอายุที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีของเราได้นะโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องพยายามทำตัวให้ดูอ่อนวัยอยู่ตลอดเวลานะนั่นคือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นนะแต่สำหรับผู้สูงอายุบางคนนะโดยเฉพาะคนที่มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะอาจจะมองว่าการแก่ชราอย่างสง่างามนะก็คือการที่เรายังคงมีความแข็งแรงนะคะ มีสุขภาพที่ดีมีความกระฉับกระเฉงถึงแม้ว่าอายุตัวเลขจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะผู้สูงอายุทุกคนก็เชื่อว่าทุกคนเลยนะสามารถที่จะแก่ชราหรือแก่ตัวลงอย่างสง่างามได้นะจริงๆมันอยู่ที่ ทัศนคตินะอยู่ที่มุมมอง ไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายของเราอย่างเดียวนะอยู่ที่ ทั้งในเรื่องของแนวคิดการใช้ชีวิตของเราด้วยนะ แน่นอนนะผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี่ยนะ คือเราไม่มีคู่มือนะที่จะบอกว่าเราจะต้องทำตัวยังไงหรือเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงในช่วงบั้นปลายของชีวิตเพื่อที่จะให้มี สุขภาพที่ดีนะ เรามีแต่ ข้อมูลนะที่เราได้รับมาจากไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์หรือความเชื่อต่างๆนะที่ อาจจะบอกว่าถ้าเราอยากจะมี อายุที่ยืนยาวมีสุขภาพที่ดีเราจะต้อง ปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะ ถ้าเราได้ศึกษาย้อนกลับไปศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์นะของมนุษย์ ของเราเองนะที่ย้อนกลับไปเมื่อสัก 400-500 ปีที่ผ่านมานะ เราจะเห็นว่าอายุไขเฉลี่ยของคนเราเมื่ออดีตเนาะก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะ เมื่อ 400-500 ปีที่แล้วคนเรามีอายุไขเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ถึง50ปี นะคะแล้วก็ บางทีอายุ50เนี่ยก็คือเสียชีวิตกันไปซะส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเกิดเราดูว่า วิวัฒนาการทางการแพทย์นี่มันค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยทันสมัยเพราะฉะนั้นคนที่อายุ60นี่ถือว่าอายุสูงมากแล้วนะในอดีตเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอย่างเช่นคนในอดีตเมื่อมีผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วเนี่ยนะเขาก็จะถูกมองว่าเป็นคนแก่แล้วเป็นคนที่ ไม่มีเรี่ยวแรงในการที่จะทำงานทำการอะไรแล้ว แต่พอมาเปรียบเทียบกับคนในยุคปัจจุบันนี้นะจะเห็นว่าคนอายุ70 80 90นี่ยังดูแข็งแรงนะยัง สามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆนอกบ้านได้นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะคือการแก่ตัวอย่างสง่างาม หมายว่ามันขึ้นอยู่กับทัศนคติแล้วก็มุมมองของคนเราในปัจจุบันนี้มากกว่านะ ผู้สูงวัยที่ มีทัศนคติที่ดีๆมีการมองโลกในแง่ดีนะเขาก็จะมองว่าเอ้ยจริงๆอ่ะการมีอายุมากขึ้นเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะ ทำอะไรต่างๆโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาอกเอาใจใครนะคะแล้วก็ จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเขาเชื่อมั่นว่าเขาสามารถที่จะนำมาใช้ในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิต ในอนาคตของเขาได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะท่านผู้ฟังว่า เหตุผลอะไรที่ทำให้ทัศนคติเชิงบวก มีความสัมพันธ์หรือมีความสำคัญกับการใช้ชีวิต ในวัยที่เพิ่มมากขึ้นหรือช่วยในการที่จะทำให้เราแก่ชราอย่างสง่างามได้ยังไง นะคะ คำถามแรกเลยนะที่ มีคนสงสัยกันก็คือว่า แล้วการแก่ชราอย่างสง่างามหรือการแก่ตัวลงอย่างสง่างามจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่นะ เรื่องนึงที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มระดับความสุขของเรา ให้มากขึ้นตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น มันจะทำให้เรามีความเครียดน้อยลง ซึ่งถามว่าผู้สูงอายุทำได้ไหมจริงๆก็อยู่ที่มุมมองและทัศนคตินะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยทำให้เรามองเห็นความตายเนี่ยใกล้เข้ามาในชีวิตมากขึ้นถูกไหมคะ ซึ่งทำให้เราช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้น คือแทนที่เราจะ เอาชีวิตเราไปผูกกับคนอื่นๆหรือไปผูกกับ สิ่งที่เรามีความเครียดในอดีตที่เราเคยทำงานต้องไขว่คว้าหาวัตถุสิ่งของมาเป็นของเรามากขึ้นเนี่ยการที่เราเริ่มมองเห็น การเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะมองเห็น ในเรื่องของความตายใกล้เข้ามาทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเราสามารถที่จะปล่อยวางได้มากขึ้น มันมีการวิจัยนะโดยที่เขาสัมภาษณ์คนในวัยต่างๆที่แตกต่างกันนะแต่เขาก็มาเปรียบเทียบกันนะยกตัวอย่างเช่นนะเขามีการสัมภาษณ์คนในวัยหนุ่มสาวนะช่วงอายุประมาณไม่เกิน30ปีเนี่ย18ถึง30ปีเนี่ยนะ เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยแก่มากมีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีความสุขหรือแบกรับภาระเยอะมากนะ แต่ในทางกลับกันนะเขาไปสัมภาษณ์คนที่อายุเกินกว่า 65 ปีนะเชื่อไหมว่า60%ของคนที่อายุเกินกว่า 65 ปีเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอายุน้อยกว่าอายุจริงนะมีความรู้สึกว่าตัวเองกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงมากขึ้นกว่าตอนที่ยังต้องทำงานรับผิดชอบอยู่นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคือการที่เราจะก้าวเข้าสู่วัยชราอย่างสง่างามเนี่ยเราก็ต้องสามารถที่จะ ปรับทัศนคติของเรานะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆเปิดรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิตนะ แล้วทำยังไงที่จะทำให้เรามี จิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นนะ มีความรู้สึกสนุกสนานมีความรู้สึก ชื่นชอบหรือมีความสุขกับกิจวัตรประจำวันที่เราทำไปได้ในทุกๆวัน ถ้าคนเราเมื่ออายุมากขึ้นเนาะเราสามารถที่จะ มีมุมมองต่อโลกนะโดยมีทัศนคติที่เรามองเห็นว่า ในอดีตที่ผ่านมาเรามีความภูมิใจกับสิ่งที่เราทำทุกๆสิ่งคือมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราทำในอดีตมันไม่มีข้อผิดพลาดนะ เราอาจจะเคยทำผิดพลาดนะแต่เรามองข้อผิดพลาดนั้นมันเป็นบทเรียนของชีวิตที่เราไม่ได้เอาตัวของเราหรือเอาจิตใจของเราไปผูกกับความผิดหวังหรือสิ่งที่เราผิดพลาดทำผิดพลาดมาในชีวิตนะอันนี้จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ยึดติด กับ อดีตที่ผ่านมาเราไม่ยึดติดกับตัวตนเราไม่ยึดติดกับอัตตาของตัวเราเองนะ ที่สำคัญก็คือว่าเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงเรามองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะแล้วเราก็พร้อมที่จะก้าวไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้นะ มีการวิจัยนะเขาค้นพบว่าถ้าผู้สูงอายุที่มีทัศนคติแบบนี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยว่ามีมุมมองเชิงบวกต่ออายุที่มากขึ้นต่อความแก่ชราเนี่ยเขาพบว่าคนกลุ่มนี้ค่ะจะมีความเสื่อมถอยทางสติปัญญาต่ำกว่าคนอื่นนะที่มีทัศนคติเชิงลบ จริงๆแล้วการแก่ชราอย่างสง่างามมันไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องยอมรับ ริ้วรอยที่เกิดขึ้นบนใบหน้าหรือเราจะต้องยอมรับผมสีขาวที่มันเปลี่ยนไปนะแต่จริงๆแล้วมันหมายถึงว่าเราเรียนรู้ที่เราจะอยู่กับมัน แล้วเราก็สามารถที่จะปรับตัวของเราให้เข้ากับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปได้โดยที่ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ตัวเรารู้สึกดีที่สุดณเวลานั้นนะ เขามีการ ลองตั้งคำถามนะ ที่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเรามีทัศนคติเชิงบวกต่อการดำรงชีวิตของเราหรือเปล่านะมีอยู่4คำถามที่สำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับความชราเนี่ยเดี๋ยวก็จะลองมาถามท่านผู้ฟังดูนะแล้วลองดูซิว่าท่านผู้ฟังมีคำตอบยังไงกับคำถามเหล่านี้นะคำถามแรกค่ะเขาถามว่า ถ้าเราผมงอกเราควรจะทำยังไง สำหรับคนส่วนใหญ่ในสังคมนะไปเชื่อว่า คือถ้าเราไปส่องกระจก สมมติเราอายุสัก30 20ไปปลาย30แล้วเราเกิดเห็นผมสีขาวแซมขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าความรู้สึกแรกน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือมีความรู้สึกเฮ้ยเราแก่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเราเริ่มอายุมากขึ้นแล้ว การมีผมสีขาว มันเป็นข้อบ่งชี้ถึงอายุนะมันเป็นข้อบ่งชี้ถึงความชรานะซึ่งปอยเชื่อว่าไม่มีใคร อยากจะยอมรับตรงนั้นนะเพราะในสังคมเราก็ยังมีความเชื่ออยู่อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วนะแต่ว่าสำหรับคนบางคนนะเขากลับมองว่าผมหงอกหมายถึง ความเป็นผู้ใหญ่หมายถึงสิ่งที่เขาผ่านโลกมาเยอะหมายถึงความฉลาด นะคะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้สนใจกับผมหงอกนั้นหรือให้ความสำคัญกับมันมากนักนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ในปัจจุบันเนี่ย เคยสังเกตนะว่าคนให้ความสำคัญกับ ผมสีเงินผมสีเทา มากยิ่งขึ้น แปลว่าอะไรแปลว่า คนอาจจะมองว่าเอ้ยถ้าฉันผมสีเงินผมสีเทาก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยมันก็ดูเท่ดีเก๋ดีสวยดีนะจะสังเกตนะเดี๋ยวนี้คนหนุ่มสาวบางคน เริ่มย้อมสีผมเป็นสีแปลกๆนะที่เดินผ่านไปตามท้องถนนเนี่ยบางทีเราเห็นสีชมพูสีเขียวสีม่วงสีฟ้านะสีเทาหรือสีเงินเนี่ยก็ เป็นอีกสีหนึ่งที่เป็นแฟชั่นนะบางคนเขาก็มองเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะ แล้วสำหรับท่านผู้ฟังเองนะมีคำถามว่าถ้าเกิดว่า เราเห็นผม สีเทาผมสีขาวขึ้นมาอยู่บนศีรษะแล้วเนี่ยเราจะย้อมผมขาวไหมอันนี้ก็เป็นคำถามที่ผู้สูงอายุหลายๆคนก็อาจจะต้องคิดหนักเหมือนกันนะว่าการที่ ผมของเราเปลี่ยนสีไปแล้วเนี่ย เราจะบอกคนทุกคนให้รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่หรือว่าเราได้ผ่านโลกมาขนาดนี้แล้วโดยที่เรา จะปล่อยมันไปอย่างนั้นหรือเราจะย้อมผมให้มันกลับเป็นสีดำเหมือนอย่างเดิมที่เราคุ้นชิน เราเคยมีความเชื่อกันนะว่า ผมที่เปลี่ยนเป็นสีขาวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากวัยที่เพิ่มมากขึ้นนะแล้วเราก็มักจะมีคน มาบอกว่าจริงๆแล้วความเครียดก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ผมเปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีขาวได้หรือ แม้กระทั่งพันธุกรรมนะบางคนก็บอกว่าพันธุกรรมก็มีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เรามีผมหงอกก่อนวัยนะคะก็เป็นไปได้หรือบางทีอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเช่นอาจจะมีปัญหาเรื่องต่อมไทรอยด์หรือ ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายที่เปลี่ยนแปลงผิดปกติทำให้ผมหงอกก่อนวัยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ คนแต่ละคน มีผมที่เปลี่ยนสีไปในช่วงวัยที่ไม่เท่ากันบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องโภชนาการไม่ดีหรือรับสารพิษบางอย่างนะที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนสีได้ คนในปัจจุบันอาจจะมีความรู้สึก ไม่เหมือนกันนะว่าบางคนอาจจะมองว่าผมเป็นสีไม่ใช่เรื่องน่าอาย คนที่มีมุมมองแบบนั้นนะจะสังเกตไหมเขาจะไม่ย้อมผมเลย เพราะผมเปลี่ยนสี บางคนเปลี่ยนสีไปทั้งผมคือก็มีเพื่อนหลายคนนะคะที่ อายุแค่ประมาณ50เนี่ยก็ผมสีขาวไปทั้งศีรษะแล้วแต่เขาก็ไม่สนใจนะเขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะเขาก็ ปล่อยให้ผมเป็นสีขาวกลายเป็นเก๋ไก๋ไปที่ไหนก็มีแต่คนชอบสีผมเป็นสีขาวหรือสีเทา สีควันบุหรี่อย่างเงี้ยก็กลายเป็นสวยไปเลยนะ แต่ก็จะมีคนอีกกลุ่มนึงนะที่ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองรับไม่ได้นะกับผมที่เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็ยังต้องย้อมผมอยู่นะก็มีการวิจัยเหมือนกันนะเขาบอกว่าผู้หญิงเชื่อไหมว่าผู้หญิงนะที่ย้อมผมอยู่เป็นประจำเนี่ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตที่ต่ำกว่าปกตินะ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ สารอะไรที่อยู่ในยาย้อมผมหรอกนะคะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อที่มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราย้อมผมให้เป็นสีดำเหมือนอย่างสมัยหนุ่มสาวเราก็ไม่เครียดมากความดันโลหิตมันก็ไม่สูงมากนะอันนี้ก็เป็นหนึ่ง ในผลงานวิจัยเหมือนกันนะแต่เราเองเราก็พบว่าจริงๆผู้สูงอายุหลายคนนะในช่วงแรกๆอาจจะย้อมปิดผมขาวนะเวลาที่มีไม่เยอะมากนะแต่พอมันมากขึ้นเรื่อยๆนะก็คือพอผมสีขาวมากกว่าผมสีดำแล้วอันนี้เขาก็จะเลิกย้อมผมไปโดยปริยายนะแล้วก็ปล่อยให้ผมเป็นสีเก๋ไก๋อย่างนั้นนะทำเป็นเหมือนไฮไลท์อะไรก็เป็นไปได้นะ นอกจากเรื่องผมขาวแล้วนะขอพูดเรื่องผมบางด้วยผมบางก็เกิดขึ้นได้เมื่อเราอายุมากขึ้นนะแต่ว่าการที่เราผมน้อยหรือผมบางนะหรือถ้าเกิดเป็นผู้ชายบางท่านนะอาจจะแบบเป็นหัวล้าน เป็นหย่อมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีความรู้สึกกลุ้มใจได้มากกว่าคนที่มีผมขาวอีกนะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่มุมมองของคนจากกับคำถามแรกนะที่เราถามว่า ถ้าเราเข้าสู่วัยชราแล้วเรามีผมสีขาวเนาะเราจะทำยังไงกับผมสีขาวบนศีรษะของเราล่ะท่านผู้ฟังอาจจะลองตอบคำถามนี้อยู่ในใจนะคะว่าเราจะย้อมไหมหรือเราจะปล่อยให้เป็นสีขาวแบบนั้นนะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองค่ะมีคำถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นแล้ว นอกจากสีผมเปลี่ยนไปแล้วผิวพรรณของเรา เริ่มมีริ้วรอยเริ่มมีจุดด่างดำ เริ่มมี รอยน้ำหมากอยู่บนใบหน้าเนี่ยเริ่มมี ถุงใต้ตานะคะเราจะทำยังไงมัน จะส่งผลกระทบยังไงต่อความเชื่อมั่นของตัวเองหรือเปล่า แน่นอนนะเรื่องของผิวพรรณนะเป็นเรื่องที่โดยเฉพาะท่านคุณผู้หญิงทั้งหลายนะเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกันมากโดยเฉพาะริ้วรอยบนใบหน้านะ คือ หลายคนก็พยายามที่จะดูแลผิวพรรณให้อ่อนวัยอยู่เสมอนะตั้งแต่สมัย ยังหนุ่มสาวนะใช้ครีมบำรุงผิวนะบางคนก็ไปพึ่งศัลยกรรมเลยนะจะทำโบท็อกซ์จะทำ ไฮฟูจะไปดึงหน้าฉีดอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อที่จะทำให้ ความเต่งตึงบนใบหน้าแล้วก็ผิวของพรรณของเราเนี่ยยังดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอนะ จริงๆสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องถามตัวเองว่า ถ้าเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆนะ การทำศัลยกรรมบางคนนะที่ทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยการทำศัลยกรรมมันอาจจะไม่ช่วยแล้วหรือว่าได้ผลน้อยมากเนี่ย เราจะ อยู่กับ ริ้วรอยของเราได้อย่างไรนะคะ อย่าลืมว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าจริงๆการที่ผิวพรรณเราดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็มาจากภายในเหมือนกันนะการที่เราเสียเงินไปใช้ในการบำรุงผิวในการที่ทำศัลยกรรม มากมายเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลในเรื่องของโภชนาการไม่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเกิดความเครียดต่างๆนะบางทีการ ทำศัลยกรรมหรือการบำรุงผิวต่างๆใช้ครีมกระปุกละ พันกระปุกละหมื่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกันนะคำถามคือว่าถ้า เรามีริ้วรอย เกิดขึ้นบนใบหน้าหรือตามแขนขาของเรามีกระมี เส้นเลือดขอดเนี่ยเราอยู่กับมันได้ไหมเรายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ร่างกายของเราได้หรือเปล่านะคะ เราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะคนในสังคม บ้านเรานะพวกไฮโซทั้งหลายนะมีบางคนที่เราเห็นนะว่าโอ้ ทำศัลยกรรมคือมองก็รู้ว่าทำศัลยกรรม ใบหน้ามาหลายครั้งนะผ่านมีดหมอมาเยอะมากนะ ซึ่ง เขาอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับจากการทำศัลยกรรมนั้นนะแต่ก็เห็นว่าพอหลายๆคนนะพอเมื่อถึงอายุในวัยหนึ่งที่ เขา เริ่มยอมรับตัวเองได้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปมันไม่มีอะไรที่จีรังนะ การที่ เขาปล่อยให้ตัวเอง เรียกว่าอะไรมีการเปลี่ยนแปลงตามวัยที่เหมาะสมเนี่ยบางทีก็จะทำให้เขามีความสุขมากกว่านะก็ลองดูนะมีตัวอย่างในสังคมที่เห็นเยอะแยะนะ อีกเรื่องนึงนะที่มาพร้อมกับ การเปลี่ยนแปลงของวัยก็คือในเรื่องของกลิ่นตัวนะ เราอาจจะเคยได้ยินนะผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นตัวเฉพาะนะที่ คนเขามักจะเรียกว่ากลิ่นคนแก่นะ ถึงแม้ว่าเราจะรักษาสุขภาพอนามัยเป็นอย่างดีนะก็อาจจะมีกลิ่นคนแก่ได้นะ กลิ่นคนแก่ก็มีการศึกษาเหมือนกันนะว่ากลิ่นคนแก่ เกิดได้จากอะไรนะ อันแรกก็คือเกิดได้จากอายุที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้แน่นอนนะพออายุเพิ่มมากขึ้นนะพวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่ อยู่ในผิวเราก็ค่อยๆ ลดน้อยลงนะ เวลาที่ไขมันต่อมไขมันผลิตไขมันออกมาเนี่ยบางทีมันก็ จะทำให้มีสารตัวหนึ่งนะที่มันจะส่งกลิ่นออกมาที่เขาเรียกว่ากลิ่นคนแก่นะซึ่งอันเนี้ย คือพอมันมีแล้วเนี่ยบางคนมันจะติดทนนะติดทนบนเสื้อผ้าติดทนบนข้าวของเครื่องใช้ของเรานะซักไม่ออกล้างไม่ออกนะ กลิ่นคนแก่อีกสาเหตุหนึ่งที่เกิดได้ก็คือเกิดจาก การเกิดโรคในร่างกายนะ บางทีมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของ พยาธิสภาพต่างๆในร่างกายเช่นคนที่มีโรคประจำตัวมีโรคเรื้อรังต่างๆนะ มีกรดไขมันอิสระค่อนข้างที่จะสูงเช่นผู้ป่วยโรคเบาหวานผู้ป่วยโรคที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของต่อมไทรอยด์ นะคะหรือพวกที่มี กรดไขมันอิสระเยอะๆอย่างเงี้ยนะก็จะทำให้มีกลิ่นตัว ชัดเจนมากขึ้นนะคะ หรือ เรื่องของปัญหาเรื่องของการทำงานในระบบการเผาผลาญเมตาบอลิซึมของร่างกายเนี่ยนะที่มันทำงานได้น้อยลง บวกกับกลิ่นเหงื่อบวกกับพวก คราบไคลอะไรที่มันสะสมลงอยู่บนผิวหนังเราเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งความเสื่อมของระบบภายในเราเช่นลำไส้หรือช่องปากเนี่ยมันจะทำให้เกิดกลิ่นได้เหมือนกัน กลิ่นคนแก่ แต่ว่านะจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ พันธุกรรมด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าอย่างคนเอเชียบ้านเราอ่ะกลิ่นคนแก่มันยังไม่แรงเท่ากับ คนต่างประเทศอย่างเช่นพวกตะวันตกทั้งหลายนะเขาก็เคยมีการวิจัยเหมือนกันนะอย่างพวกคนตะวันตกส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมของเขาก็จะไม่เหมือนบ้านเราเพราะว่าคนแถวนั้นจะอยู่ในแถบ ที่มีความหนาวเย็นนะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงของสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นคนแก่อย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วเนี่ยนะพฤติกรรมใช้ชีวิตนะพฤติกรรมเช่นไม่ค่อยอาบน้ำนะอย่างพวกคนแก่ในต่างประเทศไม่ค่อยอาบน้ำอันนี้มันก็ยิ่งทำให้กลิ่นแก่นี่มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะที่ มันอาจจะทำให้คนที่ไม่คุ้นเคยก็มีความรู้สึกเหมือนไม่อยากจะเข้าใกล้นะ เขาก็มีวิธีการแนะนำเหมือนกันนะว่าอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะ คือบางทีเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะ ตัวเรามีกลิ่นแก่หรือเปล่าถ้าไม่มีใครมาทักเราถูกไหมเพราะเราอยู่กับตัวเองเนี่ยบางทีเราก็คุ้นเคยกับกลิ่นที่ตัวเองได้กลิ่นตัวเองอยู่ทุกวันนะ เขาก็จะมีบอกว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไม่อยากให้ตัวเองมีกลิ่นแก่เขาก็มีแนะนำเหมือนกันนะวิธีที่ช่วยลดได้นะลดปัญหาได้นอกจากการอาบน้ำเนาะที่เขาแนะนำให้อาบน้ำเป็นประจำคืออย่างบ้านเราคนไทยเราก็อาบน้ำเช้าเย็นอยู่แล้วเนาะนอกจากอาบน้ำเป็นประจำแล้วนะ การดื่มน้ำมากๆเนี่ยก็ช่วยลดกลิ่นแก่ได้เหมือนกันนะหรือการลดการบริโภคอาหารที่เป็นพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงเนี่ย นะหรือบางคนที่สูบบุหรี่ก็เป็นตัวเร่งทำให้เกิดกลิ่นได้เหมือนกันนะ แล้วก็การสวมใส่เสื้อผ้านี่ก็สำคัญนะถ้าเกิดว่าใส่เสื้อผ้าที่มันไม่ระบายอากาศอันนี้ มันก็เกิดกลิ่นเหม็นอับได้เนาะ นะคะแล้วก็ ความเครียดใช่ไหมความเครียดนี้ก็ส่งผลให้ร่างกายเราผลิตสารบางอย่างที่มันจะทำให้มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้เหมือนกัน นะเวลาที่เราออกกำลังกายนะบางทีเหงื่อออกเยอะมากๆเนี่ยเหงื่อขับของเสียออกมามากๆเนี่ยแต่เราไม่ทำความสะอาดร่างกายให้ดีเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เกิดกลิ่นแก่ได้เหมือนกันนะ พวก บริเวณอวัยวะที่อับชื้นทั้งหลายเนาะอย่างเช่น ขาหนีบรักแร้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ดูแลให้ดีอันนี้ก็เป็นจุดที่ปล่อยกลิ่นได้มากเหมือนกันนะ แล้วก็พวกเครื่องของเครื่องใช้ต่างๆนะ เสื้อผ้าปลอกหมอนผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยมันก็ ซับพวกกลิ่นต่างๆของเราไปได้นะแล้วก็การซักเสื้อผ้าเป็นประจำอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคำถาม สำหรับข้อนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่า เรามีกลิ่นแก่เราหรือมีใครมาทักเราเนาะว่า ทำไมมีกลิ่นแบบกลิ่นคนแก่ถ้าเกิดใคร เคยดูละครซีรีส์ที่เพิ่งที่ปีที่แล้วเนาะที่จบกันไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นแก่ของนะก็จะนึกออกนะว่า มันเป็นกลิ่นที่ใครได้กลิ่นแล้วมีก็จะสามารถบอกได้เลยว่าอ๋อคนคนนี้น่าจะมีอายุเท่าไหร่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเรามีกลิ่นแก่แล้วเราจะทำยังไงกับกลิ่นแก่ตัวนั้นเราจะยอมรับมันได้ไหมนะคะนี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะ อีกคำถามหนึ่งนะที่น่าสนใจก็คือว่า แล้วเราจะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ ท่าทางบุคลิก ที่มันเปลี่ยนไปตามอายุได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือเช่นอะไรเช่น คนเราเมื่ออายุมากขึ้นนะพวกสรีระต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปตามความเสื่อมของอวัยวะนะเช่นมีการสูญเสียกล้ามเนื้อนะมีการปัญหาในเรื่องของหลังค่อมการทรุดตัวของกระดูก เป็นปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวบางคนก็ปวดข้อปวดเข่านะ ทำให้บุคลิกลักษณะนี้เปลี่ยนไปคือคนสูงอายุนะก็หลังค่อมตัวก็เตี้ยลงแล้วไม่ smart เหมือนคนหนุ่มสาวนะเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะดูไม่สง่างามมันอาจจะดูว่า มีความแก่ชราลงไปอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยถ้าเราเกิดเจอ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไง คือว่าจริงๆเนี่ยเรื่องบุคลิกลักษณะความ smart ของร่างกายเนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยทำให้เรา ดูดีดูน่าเชื่อถือได้เหมือนกันถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะแล้วนะดังนั้นการปรับปรุงบุคลิกท่าทางของเราในการที่เราจะเดินเหินเนี่ยบางทีถ้าเราให้ความใส่ใจนะแล้วเราฝึกนะฝึกในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อฝึกในเรื่องของการปรับปรุงท่าทางของเราคือจริงๆบุคลิกลักษณะของคนแต่ละคนนะมันแตกต่างกันอยู่แล้วแหละนะมันมีมาตั้งแต่เด็กจนโตนะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของบุคลิกภาพหรือการเคลื่อนไหวที่เกิดจากความเสื่อมของอวัยวะต่างๆหรือเกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจริงๆอันนี้ก็ว่ามันฝึกได้ถ้าในกรณีที่เรา มองว่า บุคลิกภาพของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญกับมันมากถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะแล้วก็ตามนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือว่าเราต้องฝึกนะอย่างเช่นฝึกในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อเรา ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแขนขาหรือกล้ามเนื้อในเรื่องของกระดูกสันหลังเนี่ยนะคะมีความยืดหยุ่นได้ดีนะฝึกนั่งตัวตรงนะฝึกในเรื่องของ การเดินเหินต่างๆอันนี้ก็จะช่วยได้มากเลยในเรื่องของการปรับบุคลิกนะคะ ซึ่งพวกเราจะสังเกตได้เนาะอย่างผู้สูงอายุบางคนน่ะ ที่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่ได้ฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยบางคนจะเห็นได้เลยว่าเดินหลังค่อมนะหรือผู้หญิงบางคนเนี่ยที่พออายุมากขึ้นแล้วก็เดินขาโก่งนะ อันเนี้ยก็จะทำให้ ดูแก่อย่างไม่สง่างามเนอะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ฝึกออกกำลังกายเป็นประจำนะคะแล้วก็เดินเหินตัวตรงอยู่อันนี้ก็จะดูให้เหมือนทำให้อายุเนี่ย ลดถอยลงมาได้อีกหลายสิบปีเลยเหมือนกันนะคะ ก็ทั้งหมดนี้เนาะเป็นคำถามที่อยากจะให้ เรากลับมาถามตัวเองนะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เราห้ามไม่ได้ที่เกิดจากวัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยทั้งสี่เรื่องนี้ ถ้าเป็นตัวเราเนี่ยเรารับมันได้มากน้อยแค่ไหนคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายมันวนกลับมาที่เรื่องเดิมก็คือว่า เราจะมีชีวิตอย่างสง่างามหรือเราแก่ชราอย่างสง่างาม และมีพลังได้ก็จากทัศนคติหรือความคิดเชิงบวกของเรานะคะไม่ว่าเราจะเจอโรคภัยไข้เจ็บอะไรไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับชีวิตนะ คือการนำอดีตมาใช้ในการมองโลกในปัจจุบันแล้วมองโลกในความเป็นจริง เหมือนอย่างที่เวลาที่เขาจะพูดสอนกันเสมอว่าการมองโลกในแง่บวกก็คือเราต้องคิดว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอถ้าเกิดเรายอมรับตรงนั้นได้นะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายหรืออายุนะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวล นะคะก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอนาคตจะเป็นยังไงก็อย่าไปกังวลถึงตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือปล่อยวางนะอะไรที่เราควบคุมได้ เราก็ควบคุมอะไรที่มันควบคุมไม่ได้เราอาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปธรรมชาติเราก็ยอมรับมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณกับสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะขอบคุณคนรอบข้างขอบคุณคู่ชีวิตขอบคุณลูกหลานเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้เรามีวันนี้ได้นะจะสุขจะทุกข์อะไรก็แล้วแต่นะมันคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราคือบทเรียนที่เข้ามาสอนนะคะเราก็ให้อภัยนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะทำผิดเองหรือใครจะทำผิดกับเรานะเราให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญสิ่งต่างๆในอนาคตนะคือเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเหลืออีกกี่ปีนะไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะเราเตรียมจิตใจของเราให้พร้อมเสมอว่านี่คือข้อสรุปที่ดีมากเลยสำหรับ การแก่ชราอย่างสง่างามนะก็คือการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเรานะ ปรับตัวแล้วก็มองโลกในแง่ดีเปิดใจแล้วก็มีความยืดหยุ่นกับทุกสิ่งทุกอย่างนะซึ่งถ้าเกิดทำแบบนี้ได้ก็เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะแก่ชราอย่างสง่างามได้อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ